คลิปนี้ครับผมมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนพอดีทางจีนเขาได้แจกมีดเลเปีย 8.5 ดาวเป็นมีดระดับเทพมาดูกันซิว่าใช้แต่มีดนี้จะเล่นประตูผีผ่านได้หรือเปล่าก่อนรับชมนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วสำหรับใครที่ยังไม่มีปืนเลื่อยนะครับผมแนะนำนะครับต้องมีติดตัวนะครับใครที่ไม่มีเวลาว่างหานะครับสามารถทักเพจผมมาได้เลยครับ rate ราคาก็ตามนี้เลยครับเซิร์ฟจีนก็ได้ทำการแจกมีดเลเปียนะครับเป็นเวลา 7 วัน เป็นมีด 8.5 ดาวนะครับซึ่งเป็นมีดที่ผมอยากเอามาทำคลิปนานแล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสนะครับแต่ว่ามาตอนนี้ครับมันก็ได้แจกนะครับแจกเป็นเวลา 7 วันผมก็มีโอกาสได้ใช้แล้วนะครับก็การทำงานมันคล้ายๆกับมีดหมุนเลยนะครับไม่คล้ายสิคือเหมือนเลยนะครับแต่ว่ามันไม่ได้หมุนรอบตัวนะครับเหมือนเราต้องหันเป้าตรงกลางไปทางนั้นๆนะครับที่เราต้องการจะโจมตีนะครับ กดตัว C เพื่อยกเลิกได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะแรงได้สักแค่ไหนนะครับแต่ว่าก่อนรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ โอเค อยู่ในเซิร์ฟจีนเราคงไม่ต้องพูดหรอกเนาะเพราะว่า ของใหม่ๆมันมีอยู่ในเซิร์ฟจีนเท่านั้นนะครับไทยไม่มีนะครับ ไปเลย อันนี้เรากด ไม่ใช่สิเราคลิกขวาแล้วก็ปล่อยค้างไว้ได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวเสียเวลาครับเพราะว่าวัวเรามันไปไวอยู่แล้วนะครับเซิร์ฟจีน เซิร์ฟไทยคือช้าอึดอัดนะครับแม่งไม่ปรับสักทีหรือว่าปรับแล้วก็ไม่รู้ผม ไม่ได้เข้าไปเล่นเหมือนกันเอ้ยเข้าไปเล่นมานี่หว่าแต่ว่ายังไม่ได้ประตูนี้ ไป ข้างหน้าก็มีนี่เราต้องหันครับ เราต้องหันทิศทางครับไปยังจุดที่เราจะโจมตีนี่เลยอย่างนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ damage ให้มาก็800ครับเริ่มต้น ถามว่าแรงไหมก็แรงใช้ได้อะ มันก็คล้ายๆมีดหมุนแหละแต่ว่ามันไม่ได้หมุนรอบตัว ไปครับวิ่งไปเลยรู้สึกว่าบัวแม่งไวกว่าเราอีกเรายังตามแทบจะไม่ทันเลยเมื่อกี้ โอ้โหข้างบนแม่งมีเยอะเลยว่ะ ลงมาลงมามันต้องอยู่ในระดับพื้นแนวเดียวกันมั้งมันถึงจะโดน เดี๋ยวเคลียร์ไอ้รอบๆกัน เดี๋ยวพวกตัวยิงธนูแม่งน่ารำคาญ ดูซิว่าเดี๋ยวถ้าผมใช้เฉพาะไอ้มีดตัวเนี้ย มันจะผ่านหรือเปล่า ใช้ยิงบอสด้วยไม่ใช่ยิงดิใช้ปราบบอสด้วยนะครับ โอ้ยตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะเคลียร์ก่อนหมดหมด ข้างหลังหมดยังอ๋อเหลือตรงนี้ หมดซะไปไปไป ไปไวซะเหลือเกินไม่รอผมเลยไอ้วัวนี่ ไปไป ค่อยๆไปครับค่อยๆไป มันเป็นเอฟเฟกต์แบบเหมือนเป็น เหมือนยิงปืนอะนะครับมีดตัวเนี้ยแต่ว่าตอนนี้ผมไม่เห็นอะไรเลย ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ว่าเหมือนเคยเห็นคลิปมันผ่านมามันมีเอฟเฟกต์ด้วยนะแต่ตอนนี้ผมไม่เห็นละ หรือว่ามันไม่มีตั้งแต่แรกวะผมมั่วปะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยแล้วกัน ไปครับ ผ่านแบบง่ายๆเลยอันเนี้ยน่าจะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวก็พอแล้วมั้ง ยิงไปเลยเอ้ยไม่ใช่ยิงดิเรียกว่ายิงแล้วกันมันคล้ายๆกับเป็นการยิงระยะไกลอ่ะ งั้นผมขอเรียกแบบนี้แล้วกัน โอเคไปเลยพวก ไปเลยไปเลย เข้าประตูวาร์ปแล้วจ้า เอ้ยไม่วาร์ปไม่วาร์ปล่ะ เดี๋ยวตรงนู้นไปถึงไหมก็ถึงนี่หว่าหันเมาส์ไปเดี๋ยวก็โดน โอเคไปดีกว่าเว้ย นี่แล้วก็มีปืนตัวนี้ด้วยปืนนี้โคตรแรงนะครับ 8.5 กระบอกนี้ ไม่รู้ว่าคล้ายๆกับปืน 8.5 กระบอกไหนบ้านเรา หรือมันคือปืน Golden การูด้า รุ่นอัปเกรด ไม่รู้เหมือนกัน ไปเข้าประตูแดงไปเลย ไหวชิวครับ มาปืนนี้ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่ามันทำอะไรได้ถ้ากดคลิกขวามันยิงเป็นเลเซอร์นะครับ คลิปที่แล้วผมก็เอามาเล่นอยู่ อันนี้เรากดค้างแล้วปล่อยไปเลย ไหนเฮ้มันต้องอย่างนี้ครับ ไปผ่านแบบชิวๆเลย แตกแตกหมด เหลือตัวหนึ่งไปเลยครับ ผ่านแบบง่ายๆเลยอันนี้ไม่ยาก อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ pattern เดิมหมดเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ ยกเว้น Inferno Legend ไอระดับตำนานนะแม่งยากจริงแต่ผมรู้ trick แล้ววิธีเล่นอะ รู้มาแล้ว ลองลุยด้วยตัวเองแล้วรู้เลยว่าต้องเล่นยังไง แต่ว่าเดี๋ยวหาโอกาสทำคลิปแล้วกันนะครับว่า ถ้าเล่นผ่านแล้วสุ่มเปิดกล่องมันจะได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปหามาให้ดู ตอนนี้ยังก่อน เอามีดนี้ก่อนนะครับ เซิร์ฟจีนมีคอนเทนต์ให้ทำเยอะแยะมากมายนะครับทั้งด่านทั้งไอเทมนะครับ แต่ว่าขาดการ support นะครับใครที่แบบว่าอยาก support ID xshot เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับก็ ทักเพจผมมาได้เลยครับใครคิดว่าตัวแบบมีของเยอะ แบบ มีทุกอย่างที่แบบว่าผมไม่เคยทำคลิป ส่งมาได้เลยครับผมในเพจผม <laughs> เผื่อแบบมีมาบ้างไง ไป อันนี้เรารู้อยู่แล้วเดี๋ยวนะ ใช้ปืนดีกว่าไหม ลองใช้ปืนดูดิ ปืนยิงเข้าอะไร 1,900 เหมือนกันโอ้โหถ้าจะ 1,900 เหมือนกันผมใช้เป็นมีดก็ได้วะ ใช้มีดแรงเหมือนกัน เล็งหัวได้ไหม ไม่ได้วะ มันก็ได้แบบนี้แหละเฮ้ยหลบพ้นปะไม่พ้นว่ะ เฮ้ยมันกดนั่งไม่ได้ชิบหาย เฮ้ยเกือบตาย งั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้ต้องหลบว่ะ กระโดดหลบโอเค สวยครับ อ๋อเดี๋ยวตอนเชือกมันมาเดี๋ยวเราค่อยกดตัว C ยกเลิกได้นี่หว่าเออทำไมผมนึกไม่ถึงวะ พอใกล้ตายหาแล้ว มา มันปล่อยอะไรก็ไม่รู้กรงเล็บใต้พื้นมา เราก็แค่วิ่งหลบมันแค่นั้นเองนะครับ วิ่งเป็นวงกลมอะไรอย่างนี้ ใกล้ตายแล้ว มีดนี้ตัวแรงเลย ไป ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องไปยืนเข้าใกล้ๆก็พอละ อยู่ห่างๆก็สามารถทำลายล้างได้นะครับ โจมตีได้เหมือนกัน เฮ้ยสะพานอ่ะ ลงมาดิ ไปทางไหนวะ ก็ทางนี้นี่ ถูกแล้วนี่ เอา ไอ้ห่า ต้องมาตรงลูกศรแม่งถึงจะโหลด แล้วเมื่อไหร่เซิร์ฟเวอร์ไทยเราพวกของเริ่มต้นมันจะเปลี่ยนเป็นดาวทองสักทีเนี่ย ปืนเริ่มต้นจะได้แบบว่าไม่ถูกทำลายนะครับ มันจะได้แบบว่ามีประโยชน์ไง เพราะว่ามันแรงจริงนะเว้ย ไป วิ่งช้ามาก ต้องถือพวก8ดาว 8.5 ดาว อันนี้น่าจะเป็นหอกแซดดากอน ไม่รู้ว่ะ อ๋อ อันนี้มันเป็นมีดปักจากด่านอารามนี่หว่า เดี๋ยวนี้มันเป็น8ดาวแล้วเหรอ เออ เป็น8ดาวแล้วว่ะ ใช่อันเดียวกันปะ หรือว่าคนละอันกัน ไม่รู้อ่ะ เห็นมันปักเหมือนกันก็คิดไว้ก่อนละกัน เอ้ย หรือว่ามันคือมีดธงวะ ไม่รู้อ่ะ ช่างมันเถอะ เพราะว่าเนื้อหาของคลิปนี้ก็จะเป็นมีดเลเปียครับ ไปครับ เข้าประตูวาร์ปเลย เราจะฆ่าบอสด้วยมีดเลเปียกัน น่าจะจบไวอยู่ มา เข้าประตูวาร์ปมาแล้ว คลิกขวาช้าเต็มหลอดแล้วก็ปล่อยไปเลยครับ เข้า 3,200 3,300 นะครับ ดูเลือดบอสดิไหลเป็นน้ำเลย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ นี่แหละ แจ๋วเลย เปลี่ยนร่างแล้ว โอเค เดี๋ยวเคลียร์มอนกัน มาเดมาเดมาเด เฮ้ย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 อยู่ใกล้ไม่ได้เดี๋ยวตาย เฮ้ยมันพุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้ว เรียบร้อยทหารรับจ้างกูตายซะงั้น เฮ้ย โอ้โห ตาย ไม่เป็นไร ตายกันใหม่ได้ เอ้า วาร์ปไปอยู่ไหนวะ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เฮ้ย อยากให้เข้าเซิร์ฟไทยมากเลย มีดตัวนี้ โอเค เดี๋ยวมันไปเปลี่ยนร่างเป็นร่างใหญ่ละ ร่างใหญ่ก็ง่ายๆ ง่ายๆครับ ธรรมดา แต่เหมือนว่าเราต้องเล็งเป้าให้โดนชื่อเป็นตัวหนังสือสีแดงอะ มันถึงจะแบบเข้าอะ ถ้าหันไปทางอื่นที่แบบว่าไม่ใช่ตัวหนังสือสีแดงแม่งไม่เข้าอะ ต้องหันให้โดนมันอะ เนี่ยประมาณนี้เลย น่าจะพอเข้าใจมั้ง ผมพูดงงปะวะ ง่วงนอนด้วยตอนเนี้ย เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งแล้ว ตีหนึ่งกว่า อยากนอนมากเลย แต่ว่าขอทำคลิปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวลืม เดี๋ยวลืม โอ้จะตาย โดนกรงเล็บไปเมื่อกี้ ตายดิ โอเค จบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงจะไม่มีอะไรมากหรอกครับ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้านะครับ